การเกิดของการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว มีความเป็นมาย่อๆอย่างที่เราเห็น แต่ความจริงแล้วใน ในส่วนกำเนิดเกิดก่อนจริงก็คือหลวงพ่อท่านแสวงหา ในรูปแบบต่างๆมาก่อนนะว่าพุทโธสมาระหังยุบหนอพองหนอทำมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดท่านว่า แต่จนมาถึงอายุสี่สิบหกถึงได้รู้ว่ามัน มันมาแก้ไอ้ ความ โลภโกรธหลงของท่านไม่ไม่ได้สนิทว่าเถอะ ท่านได้ภาวนาทำบุญทำทานรักษาศีลสร้างโบสถ์สร้างลานมาเยอะ แต่ตอนที่ท่านจะเกิดแรงบันดาลใจที่จะ ออกแสวงหาอีกครั้งหนึ่งก็คือ ท่านบอกว่าได้ทอดกฐินถึงห้ากองห้าวัดในปีนั้นนะ เสร็จแล้วก็มี ปัญหาในการจัดงานกฐินเนี่ย ขัดใจกับภริยาของท่านท่านมีภริยามีครอบครัวมีอันจะกินเมื่อเถอะ วัดไหนก็เห็นว่าหลวงพ่อเทียนเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านมาต่อกันหลายสมัย วิธีรู้จักกันดีเขาก็ไปขอกฐินนะวัดไหนขาดกฐินก็ไปขอ วันนั้นห้าปีนั้นห้าวัดไปขอกฐินท่านก็จัดให้ทุกวัด ตามธรรมเนียมของวัดนอกก็คือเวลามีงานกฐินก็จัดงานหมอร้องหมอลำอะไรต่างๆแต่เสร็จแล้วก็ ต้อง จ่ายค่าหมอลำอะไรไป แล้วทีนี้หน้าที่ที่ตกลงกับแม่บ้านไม่เป็นไปตามหน้าที่ท่านก็เลยขัดใจ ขัดใจกับแม่บ้านว่าให้แม่บ้านเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินท่านเป็นคนรับแขก แต่พอถึงตาจะจ่ายเงินพวก หมอลำมันผิดคิวกลับไปทวงเงินให้กับท่าน ท่านก็เลยขัดใจไม่เอ๊ะบอกให้แม่บ้านจัดการแล้วทำไมไม่จัดการ ท่านก็เลยมาบ่นให้แม่บ้าน หลังจากทอดกฐินแล้ว แม่บ้านก็ฟังเฉยๆไม่ว่าอะไรเอ๊ะเห็นบ่น หลายครั้ง แม่บ้านก็จับทางได้ก็เลยว่าโอ้ยทอดกฐินครั้งนี้ได้ตั้งห้าวัด แต่ทำไมพ่อยังตกนรกอยู่เลยทอดกฐินทั้งห้ากองว่าไง มันก็เลยเออจริง ท่านก็ไม่เถียงเลยนะ เอ๊ะเราก็ทำบุญทำทานไว้จะทำไมความโกรธความไม่พอใจแบบนี้มันยังมีอยู่ ก็เลย ตั้งใจไว้ว่าเอาละต่อไป จะแสวงหาวิธีการปฏิบัติถ้าความโกรธถ้าดับความโกรธไม่ได้ท่านจะไม่กลับเข้าบ้านนะ เพราะท่านอายภรรยาท่านมาก ก็เลย ปีต่อมาท่านก็เลยลาแม่บ้านไปแสวงหา จำพรรษา ตามวัดที่เขามีการปฏิบัติจนไปถึงหนองคาย วัด ศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่วัด ศรีคุณเมืองอะไรเนี่ย ตอนนั้นหลวงพ่อท่านเล่าบอกว่าที่วัดนี้มีหลวงพ่อวันทอง สอนวิธีการ ไหวนิ่ง แบบหลวงพ่อมหาปาน สอนไปจนจะเข้าพรรษาแล้วก็หลวงพ่อมหา หลวงพ่อศรีจันทร์นี่ ก็ไปจำพรรษาที่อื่นท่านก็เลยข้าม ไปเวียงจันทร์หลวงพ่อก็เลยว่ารู้ว่า หลวงพ่อ องค์เนี้ยไปจำพรรษาที่อื่น ท่านก็เลยข้ามไปหา หลวงพ่อมหาปาน จะสอนวิธีไหวนิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ โดยที่ ทำอะไรก็ช้าหมดเหมือนหนอ โยกช้าๆเวลาจะหยิบอะไรก็ทำหยิบเป็นจังหวะ หยิบขึ้นมา เป็นเป็นสร้างจังหวะก่อนแล้วก็ไปจับ ท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันอย่างไรการปฏิบัติท่านก็ทำดูนะทำแล้วมันก็มันก็ จิตมันก็สงบนะ แต่ว่ามันก็ไม่หายอึดอัดขัดเคือง อืม ท่านก็เลย มาถามครูอาจารย์ว่าวิธีการนี้มันก็ไม่ต่างกับพุทโธสัมมาระหังก็เป็นการเพ่ง การเพ่งที่มือแทนลมเฉย มันไม่น่าจะเกิดตัวสมาธิที่แท้จริง พอเลิกเพ่งมันก็หมดสมาธิก็หายไป พอมาตั้งทำใหม่มันก็เกิดสมาธิใหม่ มันก็ไม่เป็นธรรมชาติอะไรเนี่ย ในที่สุดท่านเกิดพิจารณาว่าเอ๊ะการเคลื่อนไหวนี้เพื่ออะไรกันแน่ ก็ไม่หลับตานะ การเคลื่อนไหวเป็นท่านก็โดยปัญญาของท่านนะท่านก็รู้ว่าการเคลื่อนไหวเป็นการ เป็นสื่อนำเอาตัวรู้ รู้สึก กับการเคลื่อนเข้าสู่เข้าสู่ใจ พอใจรับรู้การเคลื่อนเมื่อลมหายใจ เข้าออก เพื่ออะไรเพื่อให้ใจเนี่ยได้รับรู้ ได้รับรู้ในสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหว และรับรู้ในสิ่งที่กำลังเป็นไปในกาย นั่นหมายถึงตัวสติ ตัวสัมปชัญญะคือตัวรับรู้ต่อการเคลื่อนไหว นั่นแสดงว่าการเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยถ้ามีการ รับรู้ร่วมอยู่ด้วยนั่นคือการทำให้เกิดสติสัมปชัญญะนั่นเอง ดังนั้นเองก็ท่านก็เลย มาเข้าใจว่าเอ๊ะถ้างั้นการเคลื่อนไหว โดยธรรมชาติธรรมดาเนี่ยถ้าเราตั้งใจรู้ต่อการเคลื่อนไหวมันก็เป็นสติสมาธิปัญญาอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องทำช้า เป็นจังหวะอะไรในที่สุดก็ก็ตัด ตัดจังหวะช้าออกหมดมาทำปกติทำไวๆก็เลยท่านก็เห็นความก้าวหน้าทีนี้ว่า ตามปกติการเคลื่อนไหวมันมีเยอะนะการเคลื่อนไหวในอิริยาบถย่อยพับตาอ้าปากหายใจ ในอิริยาบถต่างๆมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับมันอย่างจริงจัง ดังนั้นการเคลื่อนไหวที่มีอยู่ตลอดเวลาจึงไม่เป็นประโยชน์ในแง่ของการภาวนา เลยมาทำตัวรู้ในถี่ขึ้น คือหมายถึงว่ารับรู้ต่อ การเคลื่อนไหวได้มากขึ้น เมื่อก่อนคือรับรู้แบบเผินๆรับรู้แบบ ไม่จริงจังอ่ะ มันก็ไม่หนักแน่นไม่ลึก พอไม่หนักแน่นพอไม่ลึกพอจิตก็ไม่เป็นสมาธิ ท่านก็ตั้งใจรับรู้ให้หนักขึ้นหนักแน่นขึ้นให้ชัดขึ้น แต่คำว่าหนักแน่นในที่ไม่ได้หมายถึงเพ่งนะไม่ถึงหมายถึงสะกด แต่เป็นการรับรู้ที่ละเอียดขึ้น รับรู้ที่ต่อเนื่องขึ้นนั่นเองรับรู้ที่ละเอียดต่อเนื่องขึ้นได้ สมมุติว่าดูลมหายใจเนี่ยก็ไม่ใช่ดู พ้น จมูกแล้วก็แล้วเนี่ย ดูทะลุเข้าไปถึงปอดลำไส้ทะลุถึงไปทั้งทั่วทั้งตัวเนี่ยตาม หรือถ้าดูการเคลื่อนไหวก็ไม่ใช่ดูเคลื่อนไหวที่มือแต่ส่วนอื่นก็เคลื่อนไหวด้วย เคลื่อนไหวทั้ง ลมทั้ง เลือดทั้ง อาการเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมันเคลื่อนไหวพร้อมกันหมด อย่างนั้นก็แสดงว่าตัวระลึกรู้เนี่ยมันมีอย่างลากลึกลงไปใน กายในเวทนาในจิตได้ โดยที่ว่าถ้าระลึกรู้ได้ได้ชัดมากเท่าไหร่ก็หมายความว่า มันก็ลึกไปหลายชั้นมากเท่านั้นท่านก็เลยมาตั้งใจ ดูอย่างนี้ละเอียดพรรษาหนึ่งนะ ในที่สุดออกพรรษาแล้วนี่ ก็ มีการสอบอารมณ์ แต่ในช่วงระหว่างกลางก็จะมีการสอบอารมณ์แต่อาจจะถามโดยทั่วไป แต่ในช่วงที่ท่าน เข้าใจเนี่ยมันเป็นเข้าใจในคืนเดียวท่านว่านะเข้าใจในคืนเดียวรวดเลย นะคือท่านได้เห็นการ เปลี่ยนแปลงของอารมณ์ตามลำดับเห็นการเปลี่ยนแปลงของ รูปนามเห็นการเปลี่ยนแปลงของ ไตรลักษณ์ใน รูปในนามเห็นการเปลี่ยนแปลงของ สมมุติเห็นการเปลี่ยนแปลงของปรมัตถ์เห็นการเปลี่ยนแปลงของ การเกิดดับ ก็เห็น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 ตามระดับจนจนไม่สงสัยว่าเด้อเห็นทะลุปูโป่งทั้งหมด แล้วท่านก็ ทบทวนการรู้การเห็นของท่านชัดเจน ท่านก็มั่นใจว่าทางนี้เป็นทางถูกละเพราะว่ามันเห็น ลวดลวดลวดไป จนโปร่ง จนกระทั่งออกพรรษาแล้วก็ไปสอบอารมณ์ ในพรรษานั้นท่านบอกว่ามีพระอยู่ยี่สิบรูปมีโยมอยู่ห้าคน เป็นผู้หญิงแค่สามเป็นผู้ชายแค่สอง ท่านองค์หนึ่งท่านคนหนึ่งกับญาติของท่านคนหนึ่งเป็นผู้ชายเนี่ย เมื่อหลวงพ่อมหาปานสอบอารมณ์ก็ หลวงพ่อมหาปานก็รู้ว่าท่านผ่านอารมณ์หมดแล้วก็อนุโมทนา แต่ที่นี้ ท่านอยากจะ สอบว่า ยังมี ตัววิปัสสนูหรือวิปลาสเหลืออยู่หรือเปล่า ท่านเลยออกข้อสอบอยู่ข้อหนึ่ง ท่านถามบอกว่าเนี่ยพ่อเทียน สมัยนั้นท่านเป็นอุบาสกนะยังไม่ได้บวช พ่อเทียนกลับบ้านเนี่ยมันถามป้าแต๋วนี่นะ เดินกลับบ้าน ป้าแต๋วกลับบ้านนี่ไปหาดินชัยเมื่อก่อนเป็นป่านะ ไปถึงกลางทางเนี่ยเขาบอกมันมีเสือซุ่มอยู่ในป่าเนี่ย จะกลัวไหมเป็นเสือเจ็บด้วยนะ เสือเจ็บพอเสือเจ็บมันจะเป็นมันดุใช่ไหม เราโยมกลับบ้านนะ ผ่านป่าเนี่ยเขาบอกมีเสือเจ็บอยู่ในป่านี่จะกล้าผ่านไปไหม หลวงพ่อเทียนว่ากล้าเอ้าไม่กลัวเสือเลย ในตอนที่ผมไปเสืออาจจะไม่อยู่ที่นั่นแล้วก็ได้ ท่านก็ตอบ ถ้ามันอยู่มันอยู่ผมก็ต้องสู้กับมันดูมันผมอาจจะชนะมันก็ได้นะว่า อันนี้คือการสอบของอาจารย์กรรมฐาน ท่านถามว่าถ้ากลับไปเนี่ยเนี่ยมันเกิดไปติดวิปัสสนูวิปลาสเนี่ยจะว่าไง ท่านก็ตอบอ้าว ก็ไปถึงบ้านมันอาจจะไม่เกิดก็ได้อย่างเงี้ยอ้าวถ้ามันเกิดเกิดผมก็จะลองสู้กับมัน เออแสดงว่าท่านมีความมั่นใจในกรรมฐานท่านก็เออท่านงั้นก็อนุโมทนา ก็เรียกว่าไม่ได้ปล่อยมาง่ายๆเหมือนกันต้องสอบว่าขั้นอุปสรรคขั้นที่สำคัญเนี่ย เวลามันเกิดขึ้นแล้วจะแก้อย่างไรเนี่ยท่านถามอย่างนั้น ท่านก็บอกว่า ก็ก็ต้องได้แก้กันก่อนละแต่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันไม่เกิด ก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้แบบไหนให้มันเกิดซะก่อนจะรู้วิธีแก้เองทำนองนั้นนะ อันนี้ก็คือ ในสิ่งที่ท่านเล่ามาที่ท่านบรรลุธรรมนะ เสร็จแล้วกลับมาบ้านท่านก็ลองมาบอกญาติพี่น้องบอก ลูกบอกเมียให้ทำอย่างที่ท่านเข้าใจ ก็ปรากฏว่า ญาติพี่น้องท่านก็ทำนะผู้เป็น เพราะว่าในญาติพี่น้องส่วนใหญ่ท่านเป็นคนวัดคนวาทั้งนั้นเขาบอกให้ทำก็มีหลายคนก็ทำตามก็ได้ผล ท่านก็มีการทดสอบว่าในระหว่างวิธีการหนอ พุทโธแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยถ้ามาปฏิบัติกันคนละสามวันเจ็ดวันเนี่ย วิธีการอันไหนจะทำให้เข้าใจอาการของรูปนามได้ก่อนเพราะท่านผ่านผ่านหมดแล้วท่านก็สอนได้ทุกเรื่องพุทโธท่านก็สอนได้หนอท่านก็สอนได้ แล้วมามา เปรียบเทียบกับการเคลื่อนไหวเนี่ยอันไหนจะเข้าใจธรรมะได้ไวกว่า ท่านบอกว่าพอ ให้การศึกษาไปปรากฏว่า หนอและพุทโธเนี่ยก็จะเข้าใจรูปนามเป็นเดือน แต่ในวิธีการเคลื่อนไหวนี่สามวันเนี่ยเข้าใจรูปนามแล้ว สามวันเท่านั้น ที่คนที่ตั้งใจอย่างถูกต้องทำจริงนะ ในที่สุดท่านก็บอกอ๋อวิธีการอันนี้ทำให้คนเขารู้เข้าใจไว เพราะพวกหนอก็ดีพวกพุทโธก็ดีเนี่ยคนจะไปติดนิวรณ์เพราะมันนั่งหลับตา พอนั่งหลับตามันก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดนิวรณ์ใช่ไหมแล้วก็สติที่ตามลมหายใจเข้าออกนั้นเป็นสติที่อ่อนเป็นสติที่ไม่ ไม่เข้มแข็งเหมือนกันเคลื่อนไหวมือ นะเป็นสติที่อ่อนแล้วก็เวลา มันง่วงมาเนี่ยเวลานั่งหลับตาเนี่ยมันก็ไม่มีทางอื่นที่จะง่วงอยู่นั่นแหละไม่มีทางออก แต่พอว่าเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าเราเดินไปข้างหน้ามันง่วงก็เดินกลับข้างหลัง เดินกลับข้างหลังง่วงก็เดินไวเดินไวมันง่วงก็ วิ่งเอา ก็จนออกให้ได้หรือลุงกับที่มันง่วงก็ออกจากที่ไปเนี่ย มันมีทางเลือกได้หลายวิธีการถ้าใช้การเคลื่อนไหวเนี่ย เพราะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะสู้ไหมเราจะแก้ไหมเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่สู้เราไม่แก้เราก็แช่อยู่อย่างนั้นนะนั่งง่วงก็ง่วงเดินง่วงก็ง่วงอยู่อย่างนั้น นั้นเราจึงต้องเกิดปัญญา ในการพลิกแพลงหาวิธีแก้จนจนออกจนได้แหละนะ เพราะว่านิวรณ์มันอยู่ไม่เกินสามวันนะความง่วงความขี้เกียจความเบื่อความ ล้าความท้อความปรุงแต่งฟุ้งซ่านความสงสัยถ้าทำต่อเนื่องกันไม่เกินสามวันและความรู้สึก ที่เป็นอกุศลเหล่านี้มันก็ค่อยหายไปเอง เพราะกำลังของสมาธิมันมากขึ้น เมื่อเราทำต่อเนื่องสมาธิต้องต้องต้องตั้งได้เมื่อสมาธิตั้งได้มันก็จะนิวรณ์ก็เริ่มอ่อนตัวไปเรื่อยๆเหมือนกับเรา นะตั้งไฟต้มอะไรสักอย่างเนี่ย ตอนแรกๆที่น้ำมันยังไม่เดือดมันก็ยังแข็งอยู่ใช่ไหม พอน้ำมันเดือดมันก็เริ่มอ่อนไปอ่อนไปเหมือนข้าวมันมันเหมือนหน่อไม้เหมือนเราต้มอะไรก็ตาม ต้มนานเข้ามันก็ค่อยอ่อนนุ่มไป ใจเราเหมือนกันเมื่อมีความเพียรคอย คอยเผาคอยลนคอย นี่อยู่เนี่ยจิตของเราที่มันแข็งด้วยกิเลสด้วยนิวรณ์เนี่ยมันก็ค่อยอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงมันก็ค่อย ทำได้ยาวขึ้นอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงใช้การเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเองมาพวกอาตมาทำตามก็ปรากฏได้ผลตามลำดับ ก็เกิดความมั่นใจว่ามันจะไม่มีการ เปลี่ยนแปลงหรือกำเริบอะไรทั้งนั้นเพราะเราเห็นทะลุเลยว่าโอ้ การทำอย่างเงี้ยมัน มันทำให้ เห็นกายเห็นใจของเรา ได้ชัดเจนน่ะ แล้วก็สามารถที่จะชี้ให้คนอื่นเห็นตามตรงที่ว่ามันเหมือนกันน่ะ กายคนอื่นกับกายเราก็ไม่ได้ต่างกันใจเรากับใจคนอื่นไม่ได้ต่างกันโครงสร้างนะ ก็ต่างแต่ว่าโปรแกรมเราลงไปเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมอะไรเท่านั้นเองโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้ แล้วแต่จะโหลดลงไปแต่โครงสร้างอันเดียวกัน มีฮาร์ดแวร์มีซอฟต์แวร์เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะเอา อะไรโหลดลงไปบ้างเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละคนละทีเนี้ย นะ อันนี้คือ เราจึงหวังว่ามัน ทำได้นะแต่ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ถูก ไอ้ตัวสำคัญคือตัวทำให้ถูกในสำคัญ ส่วนใหญ่เราทำไม่ถูก ไม่ใช่สร้างจังหวะเดินจงกรมไม่ถูกนะ แต่ว่าจัดการปัญหาที่มันเกิดไม่ถูก เช่นมันง่วงมาแทนที่เราจะรีบแก้มันใช่เราก็ไม่แก้ไปแช่กับมันอย่างเงี้ยแก้ไม่ถูกแล้ว หรือมันคิดปรุงแต่งขึ้นมาแทนที่เราจะหาทางสลัดออกเราก็ไปคิดกับมันซะ มันก็ไม่ถูกละหรือเวลาทำไปมัน เบื่อแทนที่เราจะหาวิธีออกจากความเบื่อเราก็ไปเบื่อกับมันซะนี่ อันนี้คือตัวตัวที่มันช้าตัวที่เป็นอุปสรรค นั้นเวลาเราทำไปนะเราจะต้อง ทำไปเพื่ออะไรเพื่อจะสังเกตว่าอะไรมันกำลังเกิด ไม่ใช่ไปเดินไม่ใช่จะไปแช่อะไรกับมันนะเดินไปนี่ง่วงมันจะเกิดตอนไหนไหม เบื่อมันจะเกิดตอนไหนมันคิดมันจะเกิดตอนไหนแก้ไอ้ตัวนี้เกิดแล้วฉันจะแก้อย่างไรเนี่ยนี่ที่เราเดินไปสร้างจังหวะไปก็เพื่อเดินหาเพื่อที่จะหาวิธีแก้ปัญหาที่มันเกิดปัญหามันต้องเกิดแน่นอนนะ เพราะมันเกิดของมันอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะมันเป็นสังขารก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุขบ้างทุกข์บ้างเกิดตลอด แต่ทีนี้ประการสำคัญเราฝึก แก้แก้นี่มันไม่ได้หมายความไม่ให้มันเกิดนะ หมายความว่าเรา หาวิธีเข้าใจมันนะ นะมันเกิดแล้วเข้าใจมันว่าทำไมมันจึงเกิดเพราะอะไร จนเห็นธรรมชาติของมันแล้วทีนี้มันก็ไม่ ไม่ลังเลไม่สงสัยไม่ หวั่นไหวกับไอ้สิ่งที่เกิดละ อันนี้คือปัญหา ที่เรามีอยู่ก็คือเราไม่เท่าทัน เรามักจะเผลอไปนะ ดังนั้นในช่วงที่ ให้ไปทำเนี่ยก็ต้องการให้ไปแก้ปัญหาที่มันเกิดนั่นแหละ ไม่ใช่ไปจะเอาภาวะที่มันสุขมันสงบมันลึกมันซึ้งมาได้อารมณ์ไม่ได้ ไม่ได้ไปเอาสิ่งนั้นเอาไปเพื่อว่าไปเดินดู ว่าปัญหาอะไรมันกำลังเกิด วันนี้เกิดง่วงมากี่ครั้งเราแก้ได้กี่ครั้ง เราแก้ในระดับไหนระดับที่มันเกิดเราแก้หรือระดับว่ามันกำลังเกิด หรือระดับว่ายังไม่เกิดเราแก้ได้ก่อนเนี่ย การแก้ของเราอยู่ในระดับไหน นิวรณ์ทั้งห้าตัวนะความเบื่อความขี้เกียจความหงุดหงิดรำคาญความ ง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่านความลงเลงลังเลพวกนี้สี่ห้าตัวนี้ ตัวไหนมัน เกิดบ้างไหมวันนี้เกิดตัวไหนมาบ่อย นะตัวไหนที่เรายังแก้ไม่ได้หรือรู้ไม่ทันเนี่ยเราก็จะตรวจสอบนะตรวจสอบตัวเองนั่นแหละนะ ทีนี้มันก็จะมีไอ้ตัวกิเลสอยู่ก็คือตัวชวน ในทางที่มัน ชอบอ่ะ มันก็จะหาเหตุผล กิเลสมันก็จะหาเหตุผลมาประกอบให้เราหลงทาง ตรงนี้มันเนียนมากนะถ้าเราไม่ไม่ทันมันจริงๆนะ เพราะส่วนใหญ่เราก็ ก็เผลอประจำอยู่แล้วล่ะ พอไม่ทันปั๊บนี่ กิเลสมันมันก็กิเลสกับปัญญาก็คือตัวเดียวกันนะ แต่เพียงแต่ว่า กิเลสเนี่ยมันมันเนื้อก็คือเป็นเนื้อดิบปัญญาคือเป็นเนื้อสุกแต่เนื้อก้อนเดียวกันนั่นแหละ เนื้อก้อนเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อดิบเนี่ยมันกินยากไง มันมีภัยเยอะแต่เป็นเนื้อสุกนี่กินง่ายหรือหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้ดิบก็กินได้ใช่ไหม แต่แต่กินหน่อไม้สุกง่ายกว่า หน่อเดียวกันนั่นแหละกิเลสกับปัญญาก็ใจดวงเดียวกันนั่นแหละแต่อันหนึ่งมันได้รับการ แก้ไข ให้มันน่าใช้อันหนึ่งมันไม่ได้รับการแก้ไข นะเหมือนข้าวอ่ะข้าวสุกกับข้าวดิบก็ข้าวอันเดียวกันนั่นแหละ แกงปลาก็ปลาตัวเดียวกันนั่นแหละพอแกงแล้วเออมันน่ากินถ้าไม่แกงมันกินยากนะ อันนี้คือคือ ในสิ่งที่เราต้องทำคือเปลี่ยนสภาพ ไม่ได้เอากิเลสออกไปนะแต่เปลี่ยนสภาพกิเลสให้มันเป็นธรรม ถ้าจะว่าไปเอาออกไปมันก็ถูกเพียงแต่เปลี่ยนเอา สมมติหน่อไม้มันดิบมันขมมันหืนมันเฟื่อนใช่ไหมแต่พอต้มแล้วก็เอาความขมความหืนความเฟื่อนออกไปให้มันหวานอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็กิเลสก็เหมือนกันเราก็เอาตัว กิเลสออกไปก็เปลี่ยนเป็นธรรมะมันหอมมันหวานอย่างเงี้ย พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ไม่ท้อใช่ไหม คำว่าตัดกิเลสเป็นภาษาเหมือนกับว่าโอ้ไม่ต้อง ต้มหรอกหน่อไม้มันขมทิ้งไปซะ เราก็ไม่ได้กินหน่อไม้ต้มนะ เพราะข้าวนี่จะไป กินไปแล้วมันแข็งไงโยนข้าวทิ้งไปมันจะดีข้าวสุกไหม ก็ไม่ได้กินแต่ถ้าหากว่าคำว่าตัดกิเลสมันว่ายกอันนั้นทิ้งไปเลยมาเอานี่นะ แต่ความจริงมันไม่ใช่ เราใช้คำว่าละ เหตุของความไม่ดีแล้วก็ ละเหตุมันเสียเนี่ยไอ้ความดีมันก็เกิดขึ้นเองนะเหตุของความ ข้าวดิบเนี่ยเหตุของความมันดิบมันแข็งก็เพราะอะไร เพราะมันยังไม่สุกแล้วก็เอาความดิบมันออกไปเสียความสุกปรากฏขึ้นข้าวมันก็อ่อน ก็หวานก็หอมอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ใช้คำว่าใจมันเปลี่ยนนะอันนี้คือ ลักษณะของการปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตลอดเวลาของการปฏิบัติการทำงานอะไรต่างๆนี้มาว่ามันได้ปฏิบัตินะแต่ว่าผู้ที่ยังไม่ แจ่มแจ้งชัดเจนในเรื่องนี้ก็ ก็ต้องทำต้องปฏิบัติเรื่อยๆทำงานให้น้อยไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำขนาดนั้น ก็ทำนะ แล้วก็ต่อมาเราก็มีเรื่องกายภาพบำบัดเข้ามาช่วยก็เป็นการเสริมนะ เสริมให้เราได้มีพละกำลังในการปฏิบัติต่อเนื่อง ตั้งแต่ทำตัวท่วงท่าบำบัดมันไม่รู้สึกเพลียไม่รู้สึกหิวไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะทำงานนะ เออมันมันมันสนุก ในการทำงานแล้วก็ทำได้ทั้งวันเลย แล้วก็เวลาปฏิบัติก็สนุก เวลาทำท่วงทำท่าอะไรนี่แล้วก็เหมือนกับการสร้างจังหวะใช่ไหม สร้างจังหวะอีกแบบหนึ่งเนี่ย ไปมาก็เพลินในการสร้าง ก็เปลี่ยนวิธีการทำก็ได้ ทำไงให้มัน ดูแล้วกลมกลืนน่ะแล้วมันได้พลังนะ ดังนั้นก็ในวันนี้เราก็เอา ประวัติหลวงพ่อเทียนมาให้ศึกษาดูโดยย่อนะ แต่ความจริงใน ครั้งต่อไปนี่อยากจะเอาเรื่องของ สติปัฏฐานที่เป็นโครงสร้างที่เข้าใจง่ายเนี่ยมา อาจจะผ่านทางทีวีเนี่ยง่ายวันนี้หลวงพ่อหาโปรแกรมไม่เจอไม่รู้ไปไว้ที่ไหน หลวงพ่อเรียบเรียงไว้อย่างดีเลย แต่มันหาไม่เจอ เดี๋ยวหาแล้วจะมาให้ดูนะเพื่อจะให้เห็นความสัมพันธ์ของ ไอ้ตัวสติ กายสติในเวทนาสติในจิตสติในอารมณ์มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไรเนี่ยเราเห็นโครงสร้างทั้งหมดเวลาเราไปทำแล้วมันจะง่ายขึ้น นะคือเห็นเหตุอะเหตุเกิดทุกข์ต่างๆมาอย่างเงี้ย พอเห็นเหตุอย่างนี้แล้วมันก็ง่ายขึ้นนะนะจับตรงนี้ มันก็สนุกการปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่เห็นเหตุเห็นต้นเห็นปลายอะไรชัดเจนเนี่ยมันก็วุ่นวุ่นมั่วๆไปอย่างนั้นเลย ก็ทำให้เราไม่มั่นใจนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเย็นวันนี้ก็สมควรกับเวลา